ควินควินใจเย็นควิน ไม่เสียงมึงดังมากตอนเนี้ย
มาใต้สะพาน
เฮ้ยเลตายข้างล่างเยอะนะเลตายข้างล่างเยอะ เลตายข้างล่างเยอะช่วยเลหน่อย
พี่บ๊อบลงไปช่วยข้างล่างหน่อยพี่บ๊อบไปช่วยเพื่อนข้างล่างหน่อยพี่บ๊อบ
จุดหน่อยครับขอจุดหน่อย
ลานจอดรถริมหาด
หาดปลา
ริมเข้ามาลานจอดรถริมหาดข้างหน้าข้างล่างอ่ะเยอะข้างล่างเพื่อนตายเยอะ
เฮ้ยควายโคตรโง่อ่ะมึง
เฮ้ยเราได้เนี่ยเราได้นะเราได้นะเราได้นะช่วยเพื่อน รีบมารีบมาเติมรีบมาเติม ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่ทันว่ะ
คนตรงนี้มีสองคนชุบสองคนชุบสองคน
เฮ้ยมาเอาศพเพื่อนออกไปช่วยดิ เฮ้ยมาเอาศพเพื่อนออกมาตรงนี้ก่อนศพเพื่อนออกมาเอาศพเพื่อนออก
โดนกูทุกวันไหนเหี้ยเนี่ยโง่ชิบหาย
อยู่กูยิงให้อยู่กูถือศพกูยิงให้อยู่
เฮ้ยเชี่ยล่วง ผมไม่ตายช่วยหน่อย
อย่างกาก
เชี่ยลูกกูหมดแล้วลูกกูหมดแล้วลูกกูหมดแล้ว ตายหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเพื่อนตายหมดนะเพื่อนตายหมดนะเราห่อไปเยอะปะ เพื่อนตายหมดนะแอบชุบได้มั้ยเนี่ย เฮ้ยชุบเพื่อนได้นะชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้ มาชุบเพื่อนหน่อยมาชุบเพื่อนหน่อย
ตอนมาสะพานปลาพี่
เฮ้ยรีบปิดเลยรีบปิดเลยมันจะหนีรีบปิดเลย
ไก่วิ่งพลาดเลยไก่วิ่งพลาดเลย
ตายอย่างกากอะตัวฟรีจ้าตัวฟรี
ปิดตาปิดตาแล้วแล้วบดกูบดกู
ออกผมออกให้ผมออกให้ กากจริงกากจริงกากจริง
เฮ้ย
กากจริงครับกากจริงครับสำเนียกตัวเองบ้างครับกากจริง
รีได้นะเพื่อนรีได้นะน้อง ถ้ารีจริงๆอ่ะรีได้ โดนหน้าหลังตายสวยไม่ตาย
ทำอะไรได้ไอตัวชูบไอพวกตัวชูบ
เอ้ยมาจุบลงมาจุบลงจุบไม่แก่
ชุบลุงหน่อยเว้ยชุบลุงหน่อยเว้ย ปิดง่ายๆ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 ปิดง่าย
หนีไปไหนเฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนสัตว์หนีไปไหน
ๆชุบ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 มาเยอะๆตัวชุบอะตัวฟรีตัวฟาร์มอะ กูชอบเลยเว้ยกูชอบเลยเว้ย เหมือนพวกมึงโยนให้กูอ่ะอืมฮ่าฮ่าไอตัวตลกฮ่าฮ่าไอตัวตลกฮ่าไอตัวตลกเอ้า
เอ้า เอ้ยอย่าอย่า ออกมึงออกมึงออกตายเอ้ย เอ้ยชุบเพื่อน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 
เจ เค ก็เยอะไม่ได้เลดเยอะ เจ เค ก็เยอะครับไม่ใช่เลด
เอ้ยเอ้ยเลิกบัฟเลิกบัฟแล้วห่อห่อออกเลยเลิกบัฟแล้วห่อออกเลิกบัฟเลิกบัฟเลิกเลิกบัฟห่อออกเลยห่อห่อออกเลยเสียเวลา
ถือศพทุกคนถือศพทุกคน
ไฟไฟไฟกลืนเยอะมาก
ไอ้เหี้ยกูไม่ไอ้เหี้ยไม่ได้พกถุงห่อว่ะ
ใครมือเปล่าลงมาห่อเลยมึงลงมาห่อเลยใครมือเปล่า
กูห่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปไว้ให้
เป็นไอ้เหี้ยเลียสก่อนอ่ะเอาไอ้เหี้ยเลียสไปก่อนอ่ะ
อย่างกากอะ
จริงๆเราจริงๆเราไหวด้วยจริงๆเราไหวนะ
ปู่ปู่ว่า
เอาไปไปตัวนี้ไป
มันไม่ได้เยอะเลยนะเว้ยมันไม่ได้เยอะเลยนะ
รอเปิดทางคีรอเปิดทางคี
มันไม่ได้เยอะเลยนะเว้ยเราไหวนะเว้ยเอาจริงๆอ่ะ
เอ้ยมึงอุ้มไปแก่อยู่นะเอาดีนะ
ใครมีถุงห่อห่อเลยใครมีถุงห่อห่อเลย
มีแต่เปีย เฮ้ยกูยืน
แต่เราเข้าช้าปะ
เฮ้ยมึงเมา
ไปแล้วนะ
เราเข้าช้าป่าวะทุกคน
มันยังมีฮาคิใช่ไหมกูขอเติมน้ำมันก่อน
ก็น่าจะมีวะ
ใช่เขาน่าจะเจาะเข้าเลยครับ แต่รู้สึกว่าข้างบนเราเอาศพไปด้วยนะข้างบนเราอะอุ้มส่วนไปด้วยปะ เขาไม่ได้เยอะมากเลยนะเว้ยเนี่ยเขาไม่ได้เยอะเลยนะน้อยมากเลยอะ เราน่าจะไม่พร้อมกันเว้ยเมื่อกี้เนี่ย น่าชุบอย่างเดียวอะ
โอ้โหตามอย่างเหนียวเลยไอ้เหี้ยตกเพี้ยน
อันนี้เรียกว่าขับรถโง่นะเรียกว่าขับรถโง่นะ
ตามเหนียวจัด
หลุดแล้ว